แต่นาลีอ้ายเฮ็ดบ่ได้
สวัสดีครับ เซียนเบิ้มครับ วันนี้อยู่จากหลังโควิด สู้กันต่อครับ เซียนต้น เซียนจารุกเทย เซียนอัด เซียนสิงห์ เซียนชาติครับ
ขาว ฉันลูกเจ้าของ มา
เตะจำ จำนุน จำนุน
เฮ้อ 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 เจ้าของนี่แก้วมือถือบอกเพิ่นโอ๊ย ได้เก่งกระดูก
ชอกกันดิ ตั้งหูไปเลย
หลังดำครับ สนุกเกอร์
ไอ้ชกตึกตักตึกตักเลย
เบิ้มซอยการฮะ ดูลูกแก้นะฮะ โอ้โห เต็มเมล็ดฮะ ไม่ต้องคิดเยอะครับ
เช็ดเป็นชาติบาทดิ
คันบ่มีกีฬาก็บ่ได้พ้อกันครับพี่น้อง อันนี้คือเกมกีฬาครับ มันก็ต้องได้คบหาสมาคม คันบ่มีกีฬาก็บ่ได้เจอกัน มีแต่งาน เฮ็ดแต่งานเด้ แม่นบ่อ้าย เออ ต้องได้พ้อได้พบกันครับ
ไม่รู้
น้องๆ พี่ๆ ไส้
เห็นบ่
ได้ลูกค้าแล้ว
ๆ ว่างก็มาครับ
บอกอีก ซื้อโหด
สุรัตน์